เอาล่ะทุกคนทุกคนเห็นในมือผมไหมใช่ครับมันคือสปริงเกอร์อันใหม่ซึ่งเอ่อมันมีสถานะอะไรก็ไม่รู้ก็รู้รู้แหละใช่ครับอันนี้มันจะให้สถานะเอ่อ Honey Glaze นั่นเองนะครับก็ไปดูกันว่า Honey Glaze เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับก็อาจจะคล้ายๆกับอันกันก่อนเนาะที่แบบว่าเป็นการบวกมูลค่าของเจ้าพวกผลไม้นะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันบวกกี่เท่าเนาะอ่ะประมาณนั้นก็จะมารีวิวให้ดูเฉยๆเนาะถ้าหาว่าจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะแต่ขอซูมก่อนนะคนหนึ่งเขาอู้ sunflower ผ่านผ่านหน้าผ่านตาไป oh my god bro ฉะนั้นก็เดี๋ยวลองเอาไปวางใส่ก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ตอนนี้ก็ moon mango เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ไม่ใช่ moon mango moon melon นะครับทองแทบจะหมดทุกอันเลยนะครับก็น่าจะเป็นผลจากน้องๆที่ให้ยืมนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแปะลงไปก่อนเลยแล้วกันนะครับจะเท่าที่อุ๊ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะแปะเข้าไปปุ๊บมันติด Honey Glaze เลยเหรอเฮ้ยจริงจังโอ้โหแปะเข้าไปปุ๊บมันติดเลยเหรอเฮ้ยสุดเฮิร์ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไอ้ฟุ้งฟิงฟุ้งฟุ้งฟิงไหมไม่ใช่ไอ้ฟุ้งฟิงทองนะนี่นี่เหมือนมันแบบอันนี้ขึ้นมาเนาะเออแปะลงไปปุ๊บมันอันนี้เลยอ่ะเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเคก็มันก็น่าจะติดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไม่น่าจะค่อยๆติดอย่างแน่นอนโอเคก็ประมาณนี้ <laughs> ไอ้ยังแม่งมันเร็วจังวะไอ้สัตว์ <laughs> เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเอ่อขายได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะหยิบอันที่แบบแพงๆมาก่อนเนาะอันที่จริงก็มีไอ้เจ้าอันนี้อยู่เนาะไอ้เจ้าเอ่อเอ่อลูกตุ้มอ่ะผมขออนุญาตเรียกว่าลูกตุ้ม <laughs> ผลไม้ลูกลูกตุ้มเนาะอ่ะก็อันนี้ก็อันใหญ่พอสมควรแต่ก็ไม่น่าติดอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆครับเราต้องเอาวันนี้มาดูเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ติดทั้งหมดห้าสถานะก็ติดอะไรที่คล้ายๆกันเนาะโกผสมเกสรแล้วก็ติด frozen ติด honey glaze chocolate ใช่ไหมเออนั่นแหละประมาณนั้น <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะครับติดอะไรที่คล้ายๆกันอันนี้ก็แค่เป็นสีทองเฉยๆก็คล้ายๆมันก็เหมือนกันน่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมงัดอันใหญ่นี้มาเลยละกันทางเดินมันโล่งทันทีเลย <laughs> โอเคพองัดออกมาอ่ะไหนดูซิว่าอยู่ไหนนี่ไงมันนี่ไงมาติด honey glaze ใช่ไหมนี่ติดเอ่ออะไรนะผสมเกสร frozen honey glaze chocolate แล้วก็โกนะครับซึ่งโกเนี่ยมันก็อย่างที่เรารู้ๆนะครับอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนะเหมือนมันตอนติด honey glaze เนี่ยมันเอ้ยมันจะคล้ายๆซอมบี้ป่ะที่แบบว่าพอเดินๆแล้วมันจะแบบมีเปลวๆอะไรด้านหลังเนี่ยเหมือนเป็นควันอะตดอะ <laughs> ตดกลิ่นน้ำผึ้งหอมฉุยเลยทีเดียวเออนั่นแหละช่างเถอะอุ้ยอุ้ยยังไม่ขายจ้ายังไม่ขายเนาะไอ้เชี่ยกูกูเกือบขายเลย อุ้ยสี่ร้อยล้าน my god โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าไอ้เจ้า Honey Guest เนี่ยมันคูณเท่าไหร่ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อมันเขาอัปเดตมาในเว็บแล้วหรือเปล่าเนาะอ่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยแล้วกัน
A few moments later.
อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเว็บแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้นะนะครับ ก็คือเป็นปลูกสวนวิกิ <laughs> หรือว่า Grow a Garden Wiki นั่นเองนะครับ ก็จะเอ่อเป็นเว็บหน้าตาประมาณนี้เอ่อหลายๆคนก็น่าจะดูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยได้ทำการอัปเดตในส่วนของ Honey Guest มาเลยหรือยัง ไอ้เจ้าหมีผึ้งนะครับ Honey Guest ตึ๊ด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 อ่ะอันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้ามาในเอ่อหมีผึ้งนะครับ ก็เจ้าหมีผึ้งเนี่ย ผมบอกก่อนนะครับว่าทุกๆ ยี่สิบห้า นาทีเนี่ย จะส่งพืช หนึ่ง ผลให้กลายเป็น Honey Guest นั่นเองนะฮะ ส่วนโอกาสฟักก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนไอ้เจ้า Honey Guest เนี่ย อ่านตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งจะเพิ่มตัวคูณ ห้า เท่ากับผลไม้ก็คือจะบวกผลเข้าไป ห้า คูณ ห้า ปะใช่ไหม เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ อ่ะจำตรงนี้เอาไว้นะ ห้า เท่าก็คือคูณ ห้า นั่นเองนะครับ ก็ไอ้เมื่อกี้ของเราติดอะไรนะ ของเราติดอะไรนะ อันนี้มันนับไหมอ่ะ ไอ้ผสมเกสรอ่ะอ่ะนับไปเท่าไหร่อ่ะ <laughs> นับไหมอ่ะ อ่า ใช่ด้วย มันไม่นับนะครับ ไอ้เจ้าสถานะผสมเกสรนะครับ มันก็ไม่นับให้เรานะครับ โอ <laughs> เค <laughs> ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สี่ตั้ง สี่ร้อย ล้านอ่ะ my god ยอดมาก ใช่ไหมอ่าเอาล่ะเด็กๆทั้งทั้งหลาย ถ้าหากว่าจะให้มาคูณกันจริงๆเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูนี่ก่อน ก็ผมคำนวณไม่เก่งนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าแบบวิธีการคำนวณไอ้พวกนี้อะไรยังไงเนี่ย เออ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็สามารถไปดูได้ที่ช่องของคุณ iucc นะ เพื่อนผมเอง <laughs> นะครับ เออเขาทำละเอียดมากนะครับผม โอเค ก็ฝากไปดูเลยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเนาะ อ่ะ ก็แค่บอกให้รู้ว่าอันอันไหนเนี่ย หรือว่าไอ้เจ้าสถานะใหม่อันนี้นะครับ มันบวกกี่สถานะ มันบวกมาเท่าไหร่เนาะ ก็รวมๆแล้วก็บวกมาคูณห้านะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปดูส่วนคนอื่นหน่อยซิ อุ้ยเดี๋ยว โอ้โห รี โอ้โห เดี๋ยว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  restock แทบจะหมดทุกอันเลยเหรอวะเนี่ยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะหนองเออ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเค โอเค อ่ะดู shop ก่อนเลย ว่าไง ลูกพี่ขายอะไร ไม่มีเชียร์อะไรเลย ไม่มีเชียร์อะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปซื้อไอ้พวกเอ่อประแจหรือว่าอะไรพวกนี้นั่นก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อละกันเนาะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า หรือจะให้ทำอะไรอีก อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวอัปเดตสวนหน่อยละกันนะ โอเค ก็เหลืองอลามทั้งทั้งสวน <laughs> มันก็เหลืองอลามทั้งสวนนะอ่ะอ๋อแล้วก็ตรงนี้ครับก็ผมได้ทำการสร้างบ้านเพิ่มไปอีกอันหนึ่งเนาะเออแล้วก็มีเด็กหัวโปกคนหนึ่งเออนั่งดูทีวีอยู่ <laughs> ทีวีจอลายๆเลย <laughs> แล้วก็เออแล้วผมก็ทำเป็นแบบปล่องไฟนะครับคล้ายๆกัน คล้ายๆกับปล่องไฟเนาะอ่าเป็นไงสวยไหมสวยไหมเออมันต้องสวยแล้วแหละนี่แล้วก็นี่นี่นี่ภูมิใจนำเสนอมากนี่ไงกระถางต้นไม้น้อง <laughs> กระกระถางต้นไม้เออโอเคเดี๋ยวนะเออว่ะมีเจ้านี้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตย้ายอันนี้ก่อนละกันแป๊บหนึ่งเออย้ายไปไหนดีอะเอาไว้ไหนอะ <laughs> เอาไว้ไหนเอาวันนี้ไหมไม่อะมันรกอะเออ
Two hours later.
ถ้าเอาไว้กลางสวนเนี่ยมันก็แปลกๆใช่ไหมล่ะถ้าไปตรงหัวมุมมันก็ดูโดดเดี่ยวไปหน่อย จากนั้นก็เอาวางไว้ตรงนี้ดูอ่ะก็คือแบบเดินเดินมาใช่ไหมเดินเดินมาปุ๊บอ่ะก็เจอน้ำพุเลยแต่ผมก็อาจจะแบบว่าสร้างแบบเป็นกำแพงล้อมรอบนะครับก็จะให้มันสวยขึ้นไม่รู้ว่าว่าสวยขึ้นหรือว่ายังไงกันแน่เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไอเด็กหัวหัวโปกอยู่อันนึงว่าแต่แล้วทำไมมันอยู่ตรงตรงนี้โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้พี่ชายอะไร the fuck you do bro มึงจะทำเชี่ยอะไรมึงจะทำเชี่ยอะไรอยู่ๆมันเดินวนสวนกูตกกูตกใจนึกว่าจะมาขโมยเอ๊ะหรือว่ามันแอบเอาไปแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อน <laughs> ไอ้เชี่ยแม่เฮ้ยมันมานั้นอันนั้นเฉยเลยเฮ้ยผมตกใจเนี่ยเอาจริงมาทำเชี่ยอะไรมาทำไม why you come right here ตั้งมานี้ที่จะเคลื่อนที่คือไอ้เจ้านี่ต่างหากแล้วนี่ไงอ่ะโอ้ยเฮียไม่ใช่ไม่ใช่มึงอันนี้นะหากเออนี่แหละขึ้นมาไอเด็กหัวโปกไออะไรนี่ the fuck do you want bro ต้องการอะไรไม่รู้กูออกเซิร์ฟหนีเฮีย <laughs> ไม่รู้ <laughs> กูออกเซิร์ฟหนี
What?
ไม่โดนกูออกเซิร์ฟหนีเลย <laughs> ไม่มีมีวันได้ขโมยหรอกนะเออสวนกูนะแค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหตัวเลยตัวเรืองแสงจังเลยออกมาหน่อยสิอ่ะก็ในเรื่องของสถานะเก่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ในเรื่องของสถานะใหม่นะครับแหมพูดเป็นคนเก่า my god โอเคในเรื่องของสถานะใหม่นะครับมันก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็จะบวกมาคูณห้านะครับถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ของผมที่เก็บมาเนี่ยอ่าของผมที่เก็บมาเนาะไม่ใช่มึง <laughs> ไม่ใช่มึง <laughs> เดี๋ยวอยู่ไหนแล้วอ่านี่ไงโอเคไปที่ sell ไปดูก่อนเลยอ่ะรวมๆแล้วก็จะได้สี่ร้อยล้านนะครับก็ค่อนข้างจะแพงเลยทีเดียวแจกไหมแจกไหมก็ไอผลที่ผมมีอยู่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แพงอะไรมากแต่ก็มีหลายอันที่แบบเกินร้อยล้านอย่างแน่นอนอ่าเออผลผลผมเยอะนะเอาจริงสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเออลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าจะให้ผมแจกไหมเผลอๆเนี่ยผมอาจผมอาจจะแจกไอ้เจ้าดิสโก้นี้ก็ได้นะ <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าดิสโก้นี่มันอันเท่าไหร่แฟนคลับให้มาอีกทีหนึ่งเออเดี๋ยวผมแจกต่อ <laughs> อันนี้ ว้าวหกแสนล้าน หกแสนล้านน้องเออน้องจะเอาไหมเดี๋ยวกูมีอยู่กี่เกียนเนี่ย โอ้โห กูมีอยู่แค่อันเดียว เอาไหมเนี่ย <laughs> อย่าให้ตังค์ขึ้นแสนล้านเลยอะงั้นแจกน้องๆเลยแล้วกันเนาะอ่ะถ้าถ้าใครอยากได้อันนี้นะครับ ก็คอมเมนต์กดไลค์กดกด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็ค่อยเจอกันในไลฟ์นะครับ อันนี้คือมีแค่อันเดียวนะครับ แต่ <laughs> แต่ถ้ามีแต่ถ้าแบบหลายน้องๆหลาย ๆ คนเนี่ย ก็น่าจะแบบว่ามีอยู่แล้วเนาะ <laughs> หรือเปล่าว่า ใช่ไหม หรือเปล่า หรือไง โอ้โห อ่ะ ฉะนั้นผมขอดูสถานะอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ติดช็อคติด Bloodlet ติดเอ่อ Celestial ติด Moonlit ติดซอมบี้ ติด Frozen ติดช็อกเก็ต ติด rainbow โอ้โห ติดหมดทุกอย่าง อย่างอย่างนี้กูขายเลยดีไหม
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
<laughs> เออเนาะโอเค ไป เจอกันคลิปหน้าครับว้าบ๊ายบาย